ไม่เคยคิดนะในในสมองไม่เคยคิดว่าอยากให้แกตายไม่เคยคิดอันนี้
อืม
วันนั้นถึงได้มายืนพูดกับแกว่า ฉันนะนะ ถ้าฉันอยากให้แกตาย ฉันไม่ให้แกกินไม่มีใครมารู้หรอก
อ่าใช่ครับ
แป๊บเดียวแกก็ตายแต่ฉันไม่เคย ได้อะไรบางที เราไม่ได้กินเอามาให้แกก่อน
ป้าสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตมานั่งพูดคุยด้วยสักหน่อยนะครับ
ลูกเอา
เดี๋ยวขออนุญาตนั่งตรงนี้นะครับ
ค่ะ มันร้อนบ้างก็ต้องผ้าชุบน้ำอย่างนี้
เห็นทั้งสามคนนะครับได้หมดเลย
นะ ได้นะ
นะครับ ร้อนมากเลยครับคุณป้าช่วงนี้
โอ้ยมันร้อนมันก็เผา
ครับเดี๋ยวขออนุญาตทราบชื่อเล่นคุณป้าหน่อยนะครับ
ป้าชื่อทองคำรุ่งแจ้ง
แล้วคุณลุงครับ
ลุงสมพงษ์
ชื่อชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเล่นกันนะ
ชื่อสัง
ชื่อคุณลุงสังใช่ไหมครับแล้วปกติคุณคุณป้าอายุเท่าไหร่ครับผม
คุณตาเองใช่ไหมหกสิบหกย่างหกสิบเจ็ดละ
ครับ อ๋อ แล้วคุณคุณลุงสังฮะ
คุณลุงเขาก็เจ็ดสิบสอง
อืมเจ็ดสิบสองใช่ไหม แล้วปกติอย่างเงี้ยครับคุณป้าครับเออที่บ้านประกอบอาชีพ อะไร
ก็
มีรายได้เข้าจากทางไหนบ้างครับคุณป้าครับ
ก็คือก็มีลูกอยู่คนหนึ่งเขาขายของอยู่กรุงเทพ
ครับ
ก็มีแต่เขาอะส่งมาให้แม่กินแม่ใช้
ครับ
พอช่วงหลังๆมาช่วงเนี้ย
ช่วงโควิดเนี่ยใช่ไหมฮะ
ตั้งแต่โควิดมาเนี่ย ของก็ขายไม่ดี
ครับ
ก็เขาก็ส่งมาให้มั่งแต่ว่ามันก็จะได้มากมายมันก็ไม่มาก
ครับ
ค่ะ
อืมก็แล้วก็ส่วนเสริมๆก็อาจจะเป็นของเงินของรัฐอะไรอย่างนั้นใช่ไหมครับคุณป้าครับ
ใช่ค่ะ
อืมที่ได้อยู่ก็ปกติเดือนหนึ่ง สองคนก็ประมาณ
สองคนก็ได้ สองพันร้อย
ครับ
แล้วตอนนี้มาได้ เงินคนจน คนละสามร้อย
ฮะ
ก็เป็นสองพันเจ็ด
ครับ
ลูกคนน้องเขาก็ไม่เขาก็กลัวดิ
อืมครับ
เกือบเกือบเกือบติดเตียงเหมือนพ่อ
ครับ
จะรอดมา
อืมครับแล้ว เออขอทราบเรื่องราวของคุณลุงหน่อยได้ไหมว่า ก่อนที่แกจะมานอนติดเตียงเนี่ยแกแกประสบอุบัติเหตุหรือเป็นยังยังไงมาครับคุณป้าครับ
เป็นมันมันก็ อุบัติเหตุคือ งานศพ
ครับ
ลุงเป็นเป็นลุงของเขา
เป็นลุงของคุณลุงใช่ไหมครับครับ
อ่าเป็นลุงเขย ทีนี้ก็ งานศพเขาบรรศาลาวัดที่เขาตั้งศพอ่ะ
ครับ
มันสูง
ครับ
คือใต้ถุนศาลานี่เป็นตลาดนัด
ครับ
ทีนี้เขาก็ศพอยู่ข้างบน และทางขึ้นมันไม่มีมันไม่มีที่กั้นเลยบันไดก็กว้างพอเราขึ้นไปเขาก็ยืนคุยกันกับญาติญาติเขาแหละ
ครับ
ก็จะมีเมาอ่ะนะ หน่อยก็เมื่อก่อนเขาออกเรือนะ
ครับ
เสร็จแล้ว ตกลงมา พอตกลงมาข้างล่างเป็นถนนแบบมันเป็นคอนกรีตอ่ะเป็นเป็นหินเป็นอะไรแต่ก็เทปูนนะ
อืม ครับครับ เป็นเหมือน ครับ
มันหลังหัก
อืม
ที่แม่กลอง
อ๋ออยู่ที่
ค่ะวัดอมรดี
ที่แม่กลองก็คือเหตุเกิดก็คือที่แม่กลอง
ที่แม่กลอง ค่ะ
อ๋อแล้วพอหลังหักแล้วเป็นยังไงต่อครับคุณป้าครับ
ก็ ตอนแรกนะก็พาส่งโรงพยาบาลแม่กลอง
ครับ
เขาก็ไม่ฟื้นก็คือมีมันมีเลือดออก
เลือดออกในสมองอะไรเงี้ย
ทาง ทางหูทางอะไรนี่แหละ
ครับ
เสร็จแล้วก็ ส่งข้าวโรงพยาบาล ข้าวโรงพยาบาลครั้งแรกอยู่โรงพยาบาลธนบุรี
อืมครับ
กรุงเทพ
ครับ
ก็ไปอยู่ธนบุรีวันเย็นวันศุกร์ ก็ออกเช้าวันจันทร์ไปวัดศิระ ก็คือช่วงนั้นมีแต่เงินที่จริงแล้วเราก็ไม่ได้ถึงกับลำบาก
ครับ
เขาเป็นกัปตันเรือสินค้าสิงคโปร์
ครับ
เสร็จแล้วก็ เถ้าแก่เนี่ยก็เจ้าของที่เขาให้อยู่นี่แหละ เขาก็ ช่วยเหลือมาหมด
ครับ
พาวันแรกไปสั่ง เด็ก ที่มาดามสั่ง
ครับ
เก็บเงิน บอกว่าป้านั่นจะเหมือนกับไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะ
ครับ
ขึ้นรถไปโรงพยาบาลแต่ละวันเล็บเล็บ คือมันหมดเลย แล้วตอน
ความรู้สึกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับมันหมดเลย
ใช่ก็คือความหวังเขามีเขา
ครับ
ทีนี้ หมอที่โรงพยาบาลวชิระเขาก็ จิตแพทย์เอาป้านี่ไปคุย เขาไม่เห็นดีให้ผ่า เขาบอกว่า ผ่าก็ห้าสิบ
ครับ
รอดก็ไม่รอดและรอดมาก็พิการแล้วถ้าไม่ผ่าก็คือเขาก็ไม่มีสิทธิ์รอดเลย
ครับ
ทีนี้ป้าก็มาคิด ลูกก็ยังเล็กๆนะ คือเรา เราคิดว่า ถ้าเราปล่อยแกตายโดยที่ว่าเราไม่ได้ช่วยไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ
ครับ
ป้าก็รับไม่ได้แล้วเราจะบอกลูกว่าไง
อืม อ๋อก็คือเหมือนกับว่าจะปล่อยให้แก
ใช่
ไปเลยก็โดยที่เรายังไม่ได้ช่วยอะไรก็
ใช่ ใช่ เสร็จแล้วเขายังให้เวลาป้ามานอนคิดป้าตัดสินใจตอนนั้นบอกไม่คิดฉันตัดสินใจผ่าเขาบอกเก็บเงินส่วนนี้
ครับ
ไว้เลี้ยงลูกไม่ดีกว่าเหรอ มันก็ถูกที่เขาพูดที่เขาหมอเขา พูดกับเราแต่เราคือตอนนั้นคือเราไม่คิดแล้ว
ครับ ครับ
คิดแต่ว่า ถ้าผ่า หมดเงินแล้วเขาไม่รอดเราก็จะได้ไม่เสียใจว่าเออเราได้ช่วยแล้ว
ครับหมายจะจะไม่ได้ไม่ได้เสียใจทีหลังใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่นี่คือหลังจากที่คุณป้าตัดสินใจให้คุณลุงผ่าแล้วเงี้ยครับแกก็ต้องตัดเลย
อ่ะ ก็ตอนนั้นยัง
ตอนนั้นยังใช่ไหมครับ
ก็ก็อยู่มาตั้งหลายปีนะ
อ๋อแต่ว่าคือนอนนิ่งๆเลย
แต่คือตอนที่เรารู้แหละตอนที่ตอนที่ไปส่งโรงพยาบาลธนบุรี
ครับ
เขาเอาเข็มจิ้ม
อ๋อลอง
พอจิ้มจิ้มลงมามาถึงนี่มันมันก็มีตอบรับ
ครับครับ
ใช่ไหมแต่พอเลยลงมาแล้วมันไม่มีแล้ว
อ๋อคือเหมือนกับเอาเข็มจิ้มดูความรู้สึกอย่างนั้นใช่ไหมคุณป้าครับ
ความรู้สึกที่ว่าผิวหนังเรามันจะมี
ตอบตอบสนองอะไรเงี้ย
ใช่
อ๋อแต่พอลงมาถึงตรงเอวเนี่ยก็หายไป อืมแล้วหมอก็เลยบอกว่า
ก็คือท่อนล่างเขาไม่มีความรู้สึกแล้ว
ต้อง อ๋อไม่มีความรู้สึกแล้วใช่ไหมแล้ว แกมารู้สึกตัวช่วงช่วงไหนนะครับคุณป้าครับ
ก็ก็ ตอนอยู่วชิระ
อืมช่วงที่ตัดแล้วหรือว่า
ก็ก็เขาก็รู้รู้สึก ตอนที่ยังไม่ได้ผ่าก็ก็เวลาหมอเขาเขย่าเรียก
อ๋อครับ
เขาจะจำได้แบบ ย้อนหลังญาติพี่น้องที่ตายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับครับ
แต่พอมารู้สึกดีก็ตอนที่ ผ่าแล้ว
ครับ
แล้วก็ลื้อมากคือ จับตะแคงก็ไม่เอา เอาหมอนรองก็ดึงออกป้าต้องจ้างพยาบาล
ครับ
คืนละเจ็ดร้อยอาทิตย์หนึ่ง
อืม
สุดท้ายก็ เป็นแผลพองขึ้นมา
อ๋อกดทับใช่ไหมฮะ
ค่ะกลายเป็นแผลกดทับทีนี้มันก็กินลึกไปเรื่อยลึกไปเรื่อย
ครับครับ
ทีนี้ท่อนล่างมันก็เน่าก็มาตัดที่ระนองเนี่ย
อ๋อ ก็คือ ปัญหามาจากแผลกดทับใช่ไหมครับแล้วก็เห็นสมควรว่าถ้าไว้ก็มันอาจจะยิ่งลามไปเรื่อย
มัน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 คือขานี่มันเน่าอะ
ๆอ๋อครับครับ
ที่เราที่โรงพยาบาลระนองเขาบอกนะ
ครับครับ
มันเน่า
แล้วก็เลยตัดสินใจตัดออก
พอตัดเลยมันก็คว้านไปเรื่อยคว้านไปเรื่อยขึ้นมาถึงนี่
อืมครับ
แล้วแผลก็ยังมีอยู่ทุกวันนี้แต่ว่ามันมันหายแล้วล่ะมันหายแบบที่ว่ามันไม่เน่าไม่อะไรละแต่ว่า
ครับ แล้วนี่ ครับ
เนื้อมันก็ไม่ไม่ไม่ได้ตื้นขึ้นมาเต็มมันก็จะเป็น
ครับไม่ไม่ได้สร้างขึ้นมาเหมือนเดิมฮะ
มันก็จะเป็นรูเป็นโพรงอยู่ตรงนี้
ครับ แล้วนี่คุณคุณลุงแกพูดคุยอะไรได้ปกติ
ก็คุยได้ปกติ
อืมแต่ว่าก็อาจจะมีแค่ร่างกายอย่างเดียวที่ที่อาจจะไม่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 เหมือนเดิม
แล้วเขาแข็งแรงด้วย
ครับ
ไม่มีโรคแทรกซ้อนไม่มีอะไรนะ
อืมครับ
หมอผู้อำนวยการโรงพยาบาลเขาก็ให้เข้ามาเจาะเลือดไป ไปดูว่ามีเบาหวานอะไรแทรกซ้อนไหม
ครับ
หมอมาบอกไอ้ เลือดดีกว่าหมออีกนะ
กี่กี่กี่เป็นเวลากี่ปีแล้วคุณป้าครับที่ที่แกตัดตั้งแต่แกตัดมา
โอ้ก็ ที่แกเป็นที่ออกมาก็อยู่หลายเดือนอยู่อยู่โรงพยาบาลนะ
ครับ
ตั้งแต่ปีสองเก้าอ่ะ
สองเก้า ก็โอ้โห หลักสามสิบ
ทำ
กว่าปี
ว่า ตอนนี้ปี
น่าจะมีสามสามหกสามหกสามเจ็ด
แล้ว สองเก้านี่มันมา คือลูกคนสุดท้องเกิดปีสองเจ็ด
อืมครับ
มาสองเก้าแล้วก็เป็น
อ๋อครับแล้วนี่ตลอดช่วงเวลาอย่างเงี้ยสามสิบกว่าปีนะครับ ที่แก ติดเตียงมาเนี่ยครับแกมีท้อมีอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับคุณป้าครับ
แกนะตัวแกใช่ไหม
ครับ
ป้าก็ไม่ค่อยรู้เหมือนกันเพราะว่าช่วงนั้นป้าก็ขายของ
อืม
ทำร้าน แล้วมันมันไม่ค่อยจะไอ้นี้ป้าขายของตลาดขายผักขายอะไรคือเวลาที่เราจะไปดูแกก็บางทีเป็นเดือน
ครับ อืมครับ
ลูกสามคนเข้าโรงเรียน
อ๋ออ่าครับ
มันหนัก
ก็คือคุณป้าก็ต้องมีมีมีภาระที่ที่ที่ยังต้องรับผิดชอบอยู่
มันก็มันมันเหนื่อยที่อย่างขายของตลาดเราต้องตื่นไปตั้งแต่ตี
ครับ
สาม ไปถึงกลับบ้านสามทุ่มสี่ทุ่มต้องลงผักลงอะไรก่อน
ครับ ครับ
ทีนี้เวลาที่เราจะ มันมันไม่มีอ่ะก็นานๆที ก็ส่วนมากจะเป็นเป็นปู่
อืม อ๋อ
กับลูก
ที่ที่คอยดูใช่ไหมครับ
ไป อ่าคือตัวป้าเองปั้มกับพวกนี้มันก็เลย
ครับ แล้วตัวคุณป้าเองเนี่ยครับมีมีมีท้อบ้างไหมครับเพราะว่า พอคุณลุงเป็นอย่างเงี้ยคุณป้าก็ต้องรับผิดชอบใช่ไหมครับทุกๆสิ่งทุกอย่าง
ไอ้ท้อนี่คือป้าไม่ได้ท้อนะเมื่อก่อนก็จะเอาแกกลับบ้านนะ
ครับ
ช่วงนั้นลูกก็ขายของก็ก็พอมีเขาก็มาซื้อบ้านให้
ครับ
มาซื้อบ้านที่เสาแดง
ครับ
ก็ต้องขาย ก็ คิดจะเอาเขาไปอยู่เขาก็ไม่
ไม่ไป
ไม่ไป เสร็จแล้วก็ ถามว่าถึงตอนนี้ว่าเอาแกมานี่ป้าท้อไหมมันจะว่าท้อไหมแต่ถ้าถามว่า ยังไงอ่ะ ไม่เคยคิดนะในในสมองไม่เคยคิดว่าอยากให้แกตายไม่เคยคิดอย่างนี้
อืม
วันนั้นถึงได้มายืนพูดกับแกว่า ฉันนะนะ ถ้าฉันอยากให้แกตาย ฉันไม่ให้แกกินไม่มีใครมารู้หรอก
อ่าใช่ครับ
แป๊บเดียวแกก็ตายแต่ฉันไม่เคย ได้อะไรบางที เราไม่ได้กินเอามาให้แกก่อน เป็นของกินเป็นผลไม้ขนมนมเนยลูกก็ซื้อของมาแม่เอาให้พ่อกิน
อืม
เวลาแกดื้อเวลาแกขี้ แกจะทำเองแล้วมันก็เลอะเทอะไปหมด
อืม ครับครับ
และเราก็เหม็น ป้าวันก่อนนี่ต้องซัก สองครั้งผ้าห่มมันมีสองผืน
อืม
มันเต็มไปหมดแล้วถึงเวลาจะจะไปเอาน้ำไอ้นั้นอ่ะมันออกมาก็เป็นน้ำแบบเละไปหมด
ครับ
บอกพ่อมึงนะให้ฉันทำแกอย่าทำเอง
เหมือนกับว่าก็
แกก็ไม่ฟัง
มันจะมันจะยิ่งเละเทะใช่ไหมครับถ้าถ้าถ้าแกทำเอง
ใช่ ถ้าเราทำเราก็เช็ดเช็ดมันก็จะช้าหน่อยแกก็รำคาญแกว่าเราช้าเราก็ไม่แข็งแรง
ครับ ครับ
มันก็ไม่เลอะใช่ไหม นี่โอ้ผ้าปูที่นอน ต้องเปลี่ยนยังดีมันมีสี่ผืน
ครับ ก็ วันนี้ครับคุณป้าครับก็ผมจะมีเงินนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับมามอบให้คุณป้าไว้เผื่อซื้อแพมพงแพมเพิร์สนะครับซื้อกับพงกับข้าวไว้ดูแลคุณลุง
โอ้ยดีนะลูกวันนี้ป้าเหลือตังค์มีร้อยเดียว แล้วเออทนเอาพอกับข้าวซื้อมาไว้ไง ซื้อกับข้าวมาใส่ตู้ไว้ทำให้เขากินเขาชอบกินไก่กินแต่ไก่กับหมูปลาเขาไม่กินป้าก็ต้องซื้อเครื่องแกงมาก็ให้กินเผ็ดอยู่แต่ว่าไม่ได้มาก เมื่อก่อนดิ ขี้ออกมามีแต่พริก <laughs> เม็ดพริกก็เป็นก้อนๆ
ครับก็วันนี้ผมให้คุณป้าไว้ หนึ่งพัน บาทนะครับคุณป้าครับไว้เผื่อซื้อแพมเพิร์สซื้อกับคงกับข้าวอะไรให้คุณลุงให้คุณป้าไว้ได้ได้ได้ทานกันนะครับ
ซื้อกับข้าวนี่แหละคือ คือแพมเพิร์สก็ทางโรงพยาบาลรับผิดชอบ
อ๋อเขาเขามีมีมีใช่ก็แบ่งเบาได้เยอะนะฮะ
ก็ดีอยู่อย่าง ก็ก็ที่ผู้อำนวยการมานะป้าก็เลยขอ
อืมครับ
แกก็บอกว่าอย่างอื่นนะไอ้อย่างอื่นก็อยากได้นะคุณหมอแต่ว่าก็เกรงใจนะเพราะคนอื่นเขาก็ลำบากเหมือนเรา
ครับครับ
ก็มีเยอะ ก็ก็ก็ประหยัดเอา พออาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ลูกเอ้ยแม่ไม่มีตังค์ลูกก็ส่งมาให้พันหนึ่งพอลูกส่งมาให้เราก็ไปซื้อของมาไว้
อืม ครับ
อ่าคือติดตัวนี่ก็มีแต่ว่า ซื้อโจ๊กบางทีตอนเช้าไปซื้อโจ๊กเป็นถ้วยอ่ะเอามา
อืม
มาต้มน้ำร้อนใส่ให้แกกิน แล้วก็มีกาแฟก็จะมีเพื่อนของลูกคนหนึ่งเขารับผิดชอบเขาบอกว่าแม่กาแฟลูกจะซื้อมาให้แม่นะเขาก็ซื้อถุงสามสิบซอง
ครับ อืม
มาตั้งให้ป้าก็ยังเออลูกเอ้ยก็ยังดี
ได้ครับ ก็นี่เดี๋ยวขอมอบให้คุณป้าไว้นะครับ
อ่า
ซื้อกับพงกับข้าวไว้ได้ทานนะครับคุณป้าครับ
ขอบใจนะลูกเอ้ยขอให้เจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ
ครับขอบคุณมากเลยคุณป้าครับ
ทำ ยูทูบ ก็ขอให้ผู้มีผู้ติดตามเยอะๆป้าก็บอกทุกคนนะ
ครับขอบคุณมากครับ ก็สู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้แล้วก็อย่าใหญ่ท้อนะคุณป้า
นะ
ก็
ขอบคุณมากๆเลยลูกเออให้ลูกเจริญรุ่งเรืองนะลูกเด้อให้
สู้ๆนะครับ แล้วก็ <laughs> อย่าคือคุณลุงบางทีแกอาจจะด้วยด้วยสภาพร่างกายอย่างเงี้ยแกแกอาจจะรู้สึกหงุดหงิดนะผมว่าบางทีร่างกายแกอาจจะแบบว่าคือทำอะไรได้ไม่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 ตอบสนองแบบว่าได้เต็มที่
มันคนยืน ใช่บางทีป้าก็เข้าใจว่าเออแกอยู่แต่บนเตียง
ใช่ใช่ใช่
แต่ บางทีเราก็เหนื่อยมาก
ใช่ใช่ผมเข้าใจอันนี้คุณป้าก็เหนื่อยคุณป้าครับ
แล้วพ่อ เขาอย่างนั้น
ก็ให้คุณป้าดูแลสุขภาพนะครับแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการนะคุณป้าครับ
นะ ขอบใจ อ่า
ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับคุณป้าครับสู้ๆเป็นกำลังใจให้
อ่า ก็ลูกทุกคนทั้งทางทีมงานก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ
ครับ เดี๋ยวถ้ามีครับ
ทำรายการนี้ก็ขอให้มีคนติดตามให้เยอะๆป้าชอบ
ครับ <laughs> ขอบคุณมากเลยครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมอาจจะแวะเวียนกลับเข้ามาหา
อ่า
ครับมามาเยี่ยมคุณลุงคุณป้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วเออก็เดี๋ยวผมอาจจะปัก Google Map อะไรให้นะครับเผื่อคนที่ระนองเองอะไรเงี้ยก็อาจจะเห็นอะไรเงี้ยแล้วก็ เออซื้อข้าวซื้อของอะไรเข้ามาช่วยเหลือต่อๆกันไปอีกนะครับก็สู้ๆครับป้าครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ค่ะ ก็ ถึงว่าผู้อำนวยการโรงพยาบาลว่าที่เป็นห่วงนี่คือเป็นห่วงคนคนดูแลเนี่ย
คนดูแลนะ
เพราะว่ายิ่งอากาศร้อนๆยังเดินไปหน้าบ้านยังกลับมาไม่รอดอ่ะ
ฮะ คุณลุงครับ ลุงสู้ๆนะครับ สู้ๆผมเป็นกำลังใจให้ครับ บอกว่าสู้สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้นะครับ
ป้าก็หูข้างหนึ่งไปแล้วข้างนี้ไม่ได้ยินได้ยินข้างนี้
อืม ครับครับลุงดูแลสุขภาพด้วยนะครับ
นี่นะลูกค้านะลูกเขาช่วยมาพันหนึ่งไว้
ไว้ ซื้อกับข้าวกับปลานะครับคุณลุงครับ
ซื้อกับข้าวกับปลาหรือของที่จำเป็นนั่นแหละ
อ่าซื้อก็ให้อยู่ที่คุณป้ามองว่าจำเป็นก็คุณป้าก็
เป็นต้องใช้นี่แหละ
โอเคครับวันนี้ก็ ขอบคุณคุณป้าคุณลุงมากครับ ดูแลตัวเองให้ดีนะครับช่วงนี้ร้อนๆด้วยครับ
มันร้อนวันนี้มันร้อนกว่าทุกวันเลย ป้าต้องเอาผ้าชุบน้ำนะคะ คลุมหัว
ขออนุญาต จับมือสักนิดหนึ่งสู้ๆนะครับสู้ๆครับคุณลุงสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจ
อยู่กับอยู่ด้วยกันไปนานๆก็บอกเขา
ครับขอบคุณมากครับคุณลุงครับ ผม
ทะเลาะกันมั่งดีกันมั่งแต่ก็อย่าทิ้งฉันไปป้าก็บอก
ครับ ผมตั้งแต่จำความได้เวลาผมไปโรงพยาบาลผมก็จะเห็น คนคุณลุงอยู่ตลอดเลยนะครับก็ดีวันนี้มีโอกาสได้ได้แวะเวียนเข้ามาเยี่ยม
เขาเป็นคนที่อารมณ์ดีนะ
ครับ
เวลาเขาพูดอะไรอะ อะไรเขาบอกว่าโอ้ยนางพยาบาลสวยๆไม่กลับบ้านหรอกเขาว่า
สู้ๆนะครับคุณลุงครับผมไปก่อนครับ คุณตาสู้ๆนะครับสวัสดีครับ
จ้า ก็
ขอบคุณครับ
มีโอกาสก็แวะเวียนมาเยี่ยมมั่ง
ครับนะครับ ได้ครับเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมแวะเวียนกลับเข้ามาหาใหม่นะครับ